สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Why Channel Channel ที่เต็มไปด้วยคำถามว่าทำไม ทำไม แล้วก็ทำไม ซึ่งเรามีคำตอบให้ครับ สำหรับคำถามวันนี้คือทำไมเราจึงควรเฝ้าระวังน้ำหนักตัวของเรานะครับ คำตอบก็คือเพราะน้ำหนักที่มันมากเกินกว่าปกติ มันทำให้ระบบไหลเวียนเลือดต้องรับภาระสูงขึ้น ต้องทำงานมากขึ้น ทำให้เกิดความดันโลหิตสูง ซึ่งความดันโลหิตสูงเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดอัมพาตนะครับ นอกจากอัมพาตแล้วเนี่ย อาการที่น้ำหนักตัวมากเกินกว่าปกติมากๆเนี่ย ยังมีความเสี่ยงที่จะเกิดการหยุดหายใจขณะนอนหลับด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะเฝ้าระวังน้ำหนักของเราไม่ให้มันมากเกิน ถ้ารู้สึกว่ามันเกินก็ต้องหาวิธีแก้ไขนะครับ ทีนี้เท่าไหร่ถึงเกิน เราก็มาดูเรื่องค่า บี เอ็ม ไอ ก่อนนะครับ Body Mass Index นะครับ บี เอ็ม ไอ เนี่ยมันได้มาจากการคำนวณโดยเอาน้ำหนักเป็นกิโลกรัมตั้ง หารด้วยส่วนสูงเป็นเมตรยกกำลังสองนะครับ หารด้วยส่วนสูงเป็นเมตรยกกำลังสอง ได้เท่าไหร่ ก็คือตัวเลขที่เราจะมาดูกันว่าน้ำหนักเราเกินหรือเปล่า และตัวเลขที่กำลังจะใช้ต่อไปนี้เป็นมาตรฐานของคนเอเชียที่ส่วนใหญ่จะใช้ตัวเลขนี้เป็นหลักในการประเมินนะครับ ถ้า บี เอ็ม ไอ คำนวณออกมาได้ ยี่สิบสามถึง ยี่สิบสี่จุดเก้า ถือว่ามีน้ำหนักเกินกว่าปกตินะครับ ถ้า ยี่สิบห้าถึง ยี่สิบเก้าจุดเก้า ถือว่าเป็นโรคอ้วนแล้วนะครับ ถ้า สามสิบ ขึ้นไปเป็นโรคอ้วนอันตรายนะครับ ก็เราก็ดูค่าตัวนี้ซึ่งเป็นค่ามาตรฐานของคนเอเชียนะครับ อาจจะมีต่างกันเล็กน้อยในในในแต่ละที่บางที่ให้ ยี่สิบสองถึง ยี่สิบสี่จุดเก้า เป็นน้ำหนักเกิน นอกนั้นจะมักจะตรงกันที่ว่าเป็นโรคอ้วนเมื่อ ยี่สิบห้าถึง ยี่สิบเก้าจุดเก้า นะครับ แล้วก็เป็นอ้วนอันตรายที่ สามสิบ ขึ้นไปนะครับ บี เอ็ม ไอ เนี่ยที่เขาใช้ก็คือคำนวณในคนที่อายุตั้งแต่ ยี่สิบ ปีขึ้นไปจะเอาไปคำนวณเด็กทารกเด็กอะไรที่ต่ำกว่านี้มันอาจจะไม่ไม่แม่นยำนะครับ เพราะฉะนั้นให้ใช้ที่คนอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป และตัวเลขนี้คือมาตรฐานของคนเอเชีย แต่ถ้าคนฝั่งยุโรปเนี่ยคำว่าอ้วนเขาจะเป็นอีกอีกตัวเลขหนึ่งนะครับ ทีนี้มาดูว่าถ้าเราลดน้ำหนักลงได้ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ สมมุติว่าเราเอ่อเราไปวัด ความดันและความดันสูงนะครับ ก็ชั่งน้ำหนักดู ถ้าเราลดน้ำหนักลงได้ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ จากน้ำหนักแรกเริ่มตอนตรวจพบโรคความดันสูงนะครับ ถ้าลดลงได้ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ความดันโลหิตจะลดลงนะครับ และทำให้ความเสี่ยงในการเกิดอัมพาตลดลงด้วย เพราะฉะนั้น ถ้าเมื่อไหร่ ไปตรวจพบว่ามีความดันสูง ให้คำนึงถึงน้ำหนักตัวก่อนนะครับ ถ้าน้ำหนักตัวเกิน ไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักเกินหรือเป็นโรคอ้วน โรคอ้วนอันตรายก็ตาม พยายามลดน้ำหนักลงให้ได้ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักแรกเริ่มที่ไปวัดเจอความดันสูงนะครับ ความดันเลือดก็จะค่อยๆลดลงตามด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น เรื่องน้ำหนักเนี่ยเป็นเรื่องที่เราต้องเฝ้าระวัง ถ้าเรารู้สึกว่าเราชักจะน้ำหนักเกินแล้ว พยายามลดลงให้อยู่ในเกณฑ์ปกติเขาให้ได้นะครับ จะได้ปลอดจากโรคความดันสูง ไม่มีความเสี่ยงที่จะเกิดอัมพาต นะครับ ในอนาคต วันนี้ก็จบการตอบคำถามแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม Why Channel ของเราแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ
ตกใจ มือใครน่ากลัว มาตบรัวๆที่บาด้านหลัง ตกใจตกใจจริงจังใครอยู่ข้างหลังน่ากลัวน่ากลัว จะมือคนหรือมันไม่ใช่จะเป็นมือของใครในใจยังสงสัย ดึกดื่นคืนนี้จะทำยังไงได้แต่ปลอบใจว่าอย่ากลัวอย่ากลัว จะหันหลังไปดูแล้วสู้สุดชีวิตนะหรือจะหนีสุดขีดไม่ต้องมองไปข้างหลัง เอาละเป็นไงเป็นกัน จะขอเลี้ยวหลังแล้วหันไปดู ไม่ทันจะทำอะไรเสียงพูดอยู่ไกลๆว่าทำไมกลับช้า ไปขึ้นรถ เร็วๆเถิดนะ เดี๋ยวพ่อจะพาและกลับบ้านด้วยกัน โล่งใจโล่งใจหายกลัว ดึกนี้รอตัวไม่ต้องกลัวอีกครั้ง ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ววันหลังจะไม่ขอเดินทาง ดึกดึกน่ากลัว